เอ็งเคยเป็นทหารมาก่อนหรือเปล่า กำนันพลอยเริ่มต้นซัก ฉันเป็นแต่พ้นมาแล้ว เขาตอบยังออมเสียงนี่เอ็งชื่อแฝงไม่ใช่เหรอมีอะไรก็พูดไปข้ารับรองเอาชีวิตเป็นประกันทีเดียวว่าเอ็งจะไม่ได้รับความเดือดร้อนแม้แต่นิดเดียวภายในบ้านข้า ฉันขอบใจท่านกำนันเขายกมือไหว้เอ็งมีคดีติดตัวมาบ้างหรือเปล่า หลายคดีเขาหัวเราะเจือนๆกับเกลียงสหายขี้ยาของเขา จากชัยบาดาลลพบุรีสุพรรณก็พอมีบ้างแต่ไม่หนักเท่าเมืองกาญอะไรที่เอ็งเรียกว่าหนัก ปืนกระบอกนี้ที่ฉันจะขายเป็นปืนตำรวจ <laughs> กำนันพลอยระเบิดเสียงหัวเราะด้วยความพอใจแล้วดักคอ ถ้าอย่างนั้นแปลว่าเอ็งจิกเขามาแล้วเอ็งก็ทำให้เจ้าของนอนหลับยังไม่รู้ตื่นเท่านั้นใช่ไหมไอ้แฝง <laughs> หากไม่จำเป็นจริงๆฉันไม่อยากทำฉันก็เป็นคนกลัวบาปเหมือนกันไอ้แฝงหน้าตาของเอ็งก็บอกชัดว่าเป็นคนฉลาดแต่ไม่บอกสักนิดเดียวว่าเอ็งเป็นคนใจบุญ นั่นมันที่หน้าแต่ใจฉันอีกอย่างท่านกำนันเอาละเอาละเรียมตัดบท แล้วแกจะให้เราช่วยอะไรแกได้บ้างฉันบอกท่านกำนันมาแล้วจะไม่รบกวนอะไรท่านมากเพียงแต่ขอให้ช่วยซื้อปืนกระบอกนี้ไว้เท่านั้นขายคนอื่นมันกดราคาเสียแทบกระอักเลือดปืนกระบอกนี้ยังเอาการอยู่ใครก็อยากได้อยากหาแต่ทีนี้เขาเห็นมันเป็นของร้อนเขาก็กดราคา ปืนอะไรของแก ลูกโม่อย่างที่ตำรวจเขามีเป็นประจำนี่แหละแกจะขายเท่าไหร่ฉันอยากได้สัก 2,000 นิวัฒน์ถามขึ้นบ้าง เอาละตาแฝงหากแกขายได้เงินมาแล้วแกจะทำอะไรต่อฉันก็จะลงไปทับสแกไปหาเพื่อนที่นั่นหากโชคไม่ดีฉันอาจลง300ยอดที่นั่นพอหาเพื่อนได้หลายคน เอ็งลงไป300ยอดข้ารู้ว่าเอ็งมีงานทำแน่แต่เอ็งขายปืนเสร็จแล้วเอ็งจะเอาอะไรเป็นเขี้ยวเป็นเล็บข้อนั้นไม่ต้องห่วงอะไรหรอกท่านกำนันพอหาใหม่ได้ถ้าเจอพวกเงินมันสำคัญกว่าอะไรทั้งหมดเราต้องมีเงินติดตัวบ้างไม่เช่นนั้นอะไรต่อมีอะไรก็มืดมนไปหมดถ้าอย่างนั้นกำนันพลอยชายตามองบุตรสาวและว่าที่เขยไกลๆไหนๆท่าทางเอ็งเห็นเจ้าดีทางที่ถนัดข้าหาที่อยู่ให้เอ็งเอ็งร่วมมือกับเขาเอาไหมเล่ายังไงยังไงฉันอยากได้เงินมากอยากขายปืนกระบอกนี้เสียหากป่าหมอกเคราะห์ร้ายทางตำรวจเขาคว้าตัวฉันได้ไอ้ปืนกระบอกนี้จะทำให้ฉันไปตะแลงแกงง่ายขึ้นบ้าเอ็งฉลาดเอาการเอาข้าจะรับซื้อไว้เจ้าเท่าไหร่อยากได้สัก 2,000 เท่านั้น ราคานี้นับว่าแพงเอาการแพงมากทีเดียวไอ้แฝงแต่เอ็งเป็นคนมีความดีกับข้า 2,000 ข้าไม่ต่อตกลงแต่ข้ามีปืนอีกชนิดหนึ่งข้าจะขายให้เอ็งสัก 1,000 เอ็งจะเอาไหมรวมความว่าอย่างนี้ ไอ้แฝงพูดง่ายๆเอ็งกับข้ามาแลกปืนกันปืนนี่เป็นปืนเถื่อนแจ๋วแหววไม่มีตราไม่มีเลขทะเบียนอะไรทั้งนั้นแลกกันแล้วข้าแถมเงินให้เอ็ง1,000 บาทปืนเอ็งก็มีลูกก็มีแล้วก็มีเงินแล้วข้าจะให้เอ็งไปอยู่กับไอ้สิงห์มัน ม่านตาแฝงเบิกกว้างอย่างประหลาดใจเขาหันไปมองเพื่อนเกลอเขาท่าทางหน้าตาเหมือนชงนเกลี้ยงยกนิ้วหัวแม่มือขึ้นชูแสดงว่าบุคคลผู้มีนามว่าสิงห์เป็นคนสำคัญอยู่ อ๋อเป็นคนร้ายเอาการอยู่แฝง กำนันพลอยหัวเราะ <laughs> ก่อนหันไปสั่งคนข้างเคียงให้ยกเหล้าเข้ามาให้คนที่เขาชักชอบใจในความทะมัดทะแมงมีแววฉลาดและได้เห็นประจักษ์ตาตัวเองถึงความห้าวหาญ ในเวลาเดียวกันแผนความคิดอันสับสนของนิวัฒน์ก็เริ่มคลี่คลายวกวนอยู่กับชายคนนี้และแผนนั้นเขาต้องการฝีมือของชายแปลกถิ่นต้องการมอบงานบางอย่างให้แก่คนที่ไม่ใช่คนพื้นหาดเจ้าหรือตำบลใดที่ใกล้เคียงหาดเจ้า ฉันออกชอบท่าทางมันอยู่กำนันลูกชายราชาที่ดินบอกกำนันเรียมจับมือเขาบีบเบาๆเป็นการเตือนให้นิวัฒน์สงบปากคอไว้ก่อนกำนันพลอยหันมาทางนิวัฒน์ ผมก็คิดอย่างนั้นฝีมือหมอเอาการแต่กระนั้นกำนันกระพริบตาทีๆ เราอยากให้ประจักษ์ว่าฝีมือแค่ไหนอันเป็นขั้นสุดยอดของมัน แฝงเงยหน้าขึ้นมองกำนันแต่แล้วก็หยุดเมื่อเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งยกขวดเหล้ามาวางตรงหน้าเขาได้แสดงให้เห็นชัดว่าเป็นคนตะกะเหล้าเอามากอยู่พอการที่จะละทิ้งเรื่องที่เขาต้องการพูดออกมาด้วยความสนใจเสียทันทีเมื่อเห็นเหล้าเข้านิวัฒน์กับกำนันสบตากันเรายิ้มเมื่อได้เห็นความตะกละของเขาขณะแฝงรินเหล้าด้วยมือค่อนข้างสั่น นอกจากฝิ่นเองเห็นจะติดเหล้าอย่างเป็นบ้าเชียวนะแฝงกำนันพลอยถามเขายิ้มแล้วเทเหล้าแก้วนั้นหายเข้าไปในลำคอเจ้าเกลี้ยงอยากพูดบ้างเพราะคิดว่าเรื่องที่ตนพูดคงประจบกำนันเพื่อผลประโยชน์ใส่พกใส่ห่อของตน อ๋อถ้าทางเขาอย่างว่าละจ้าท่านกำนันเขาเคยมีเงินในกระเป๋า50กว่าบาทเขาดูดฝิ่นเสียเต็มคราบอันที่จริง10 บาทมันก็พอสำหรับคนอย่างเราแต่เขายังอุตส่าห์เก็บมันไว้เพื่อกินเหล้าแล้วเขาก็เล่นมันหมดเกลี้ยงทั้งเหล้าทั้งฝิ่นเมื่อหมดเหล้าเงินที่ไหนมาใช้อีกเรียมซักไซไล่เลียงเกลี้ยงเป็นครั้งแรก มันเหลือหลายนักละจ้ะแม่เลียมโธ่วันนั้นวันที่เขาหมดเงิน50 บาทนั่นแหละจ้ะตอนนี้เกลี้ยงหันมายิ้มกับแฝงซึ่งค่อนข้างอายๆแล้วสนใจกับเหล้าในขวดที่เขาทำให้มันหมดไปครึ่งหนึ่งอย่างรวดเร็วทุกคนได้ยินเสียงของเกลี้ยงเล่าอย่างชัดเจนแจ่มใส เขาพาฉันเข้าไปในร้านขายกับข้าวเขาสอนให้ฉันทำเมาไอ้เราก็อยากลองดูว่าเขาเก่งกาจเพียงไหนเขาว่าไงก็ว่าตามกันประเดี๋ยวเดียวพอแฝงดึงเงินจากลิ้นชักเจ๊กได้ไงไม่ทราบนอกจากนั้นนะยังแถมกินกับเขาเสียจนอิ่มไอ้เจ๊กยังไม่รู้เลยเงินมันหายแวบไปที่โต๊ะมันประเดี๋ยวเดียวเขากลับมาบอกฉันว่าไอ้เกลี้ยงเรียบร้อยแล้วกินแล้วไปสูบฝิ่นกันอีกก็ได้เรื่องมันเป็นอย่างนี้แหละจ้าคนทั้งหมดรวมทั้งเหลี่ยมพากันหัวเราะอย่างครื้นเครงเมื่อเรื่องราวอันขบขันของแฝงได้จบลงแต่แฝงก็ตั้งหน้าตั้งตากินแต่เหล้าและสูบบุหรี่ราวกับว่าเขามีความสุขเสียเต็มประดาแล้ว เรายังหนุ่มอยู่นะแฝงเสียงของเรียมดังขึ้นแฝงหันไปมองหน้าตอนนี้เองอาจเป็นด้วยฤทธิ์เหล้าที่เขาตะกุมตะกลามกินเข้าไปทำให้เขากล้ามองหน้าหล่อนอย่างเต็มตา ว่าอะไรนะ เขาถามด้วยสำเนียงสุพรรณ เรายังหนุ่มอยู่หล่อนกล่าวซ้ำ เรื่องเหล้าเป็นเรื่องที่ลูกผู้ชายกินได้แต่เรื่องฝิ่นระวังหน่อยฝิ่นทำลายคนมามากต่อมากแล้วดูไอ้เกลี้ยงเป็นตัวอย่างก็ได้อายุมันเท่านั้นผอมเหลืองยอมอดข้าวอดเหล้าขอให้ได้สูบฝิ่นเท่านั้นแกยังล่ำสันแฝงวันหน้าแกจะมีรูปร่างเหมือนไอ้เกลี้ยง มันเป็นยังไงไม่รู้แฝงว่าไม่สูบก็ได้สูบก็ได้แต่ถ้ามีเงินมากมันก็อยากสูบนั่นแหละที่เขาเรียกว่าติดละ นิวัฒน์บอก เขาก็ว่ากันอย่างนั้นแหละครับ <laughs> แล้วแฝงก็หัวเราะ พยายามไม่สูบเราเป็นดี ผมก็พยายามอยู่เหมือนกันครับ นี่แน่เรียมซักถามขึ้น เวลานี้แกมีคดีอะไรติดตัวมาบ้างหรือเปล่า ก็พอมีแต่เรื่องนี้แหมไม่น่าพูดถึงมันเลยใครๆก็รู้ตำรวจกับฉันไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่นักหรอก ถ้าเป็นอย่างนั้นเอาเป็นว่าไปอยู่กับไอ้สิงห์มันก่อนเรามีอะไรจะเรียกมาใช้เอง กำนันพลอยตัดบท แต่นิวัฒน์หันมาทางกำนันพลอยกำนัน ผมออกจะชอบความทะมัดทะแมงของตาแฝงคนนี้อยู่ ไอ้นั่นเอาไว้พูดกันทีหลังกำนันพูดอย่างรอบคอบชัดเจนถึงอย่างไรเราก็อยากรู้ว่ามันมีความสามารถขนาดไหนอย่างที่บอกไว้เมื่อตะกี้นี้ เรื่องความสามารถฉันไม่อยากแสดงเท่าไหร่นักหรอกพูดให้ถูกใจฉันไม่อยากแสดงให้ใครเห็นสีหน้าของแฝงจริงจังตามคำพูดเขา ฉันเองก็ไม่ได้หวังจะพึ่งพาอาศัยใครเพียงแต่ตั้งใจเดิมว่าจะขายปืนเมื่อขายแล้วก็จะไปอยู่กับพวกพ้องที่รู้อกเห็นใจกันเอาเถอะแฝงไปอยู่กับสิงห์มันแล้วมันมีงานที่เองถนัดมือให้ทำเสมอข้าเห็นอะไรเองหลายอย่างแต่ก็นั่นแหละคนเราจะรักใคร่ชอบพอกันมากขึ้นมันต้องคบกันนานสักหน่อยข้ารับรองเมื่อเองไปอยู่กับสิงห์เรื่องขาดตกบกพร่องไม่มีไอ้เรื่องที่จะต้องทำอะไรกินน่ะไม่มีไอ้เรื่องอดอยากไม่มีพวกเราต้องมีกินเสมอ แฝงตรึกตรองอยู่พักใหญ่ภายหลังที่เหล้าขวดนั้นหมดไปเขาก็ตัดสินใจเอาตกลงฉันรับรองว่าจะช่วยเหลือแกจะให้แกมีรายได้งดงามที่สุดแกอาจจะทำเพียงหนเดียวแล้วมีความสุขสบายไปได้อีกนาน แฝงยิ้มหันมองหน้าเรียมอีกครั้งหล่อนเองไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นักเมื่อเกลี้ยงกับแฝงออกไปพ้นบ้านภายหลังที่นัดแนะว่าจะเดินทางไปหาสิงห์ในเช้ามืดวันรุ่งขึ้นหล่อนเอ่ยขึ้น ไอ้หมอนี่หน้าตาทะลึ่งดีเหลือเกินเรื่องผู้หญิงยิงเรือเห็นจะวางใจมันไม่ได้ คืนวันนั้นประมาณ5 ทุ่มขณะเมื่อนิวัฒน์เดินวนเวียนอยู่ที่ลานบ้านขณะพระจันทร์อ่อนๆยังหงุดหงิดเหลี่ยมย่องลงมาจากเรือนสวมเครื่องแต่งตัวดำทึบแสงเดือนอ่อนๆทำให้ผิวของหล่อนโพลนออกมาจากเครื่องแต่งกายอันทึบที่กลืนกับความมืดเมื่อเขาเห็นหล่อนทันทีนั้นเรียมก็หัวเราะออกมาด้วยเสียงอันเยือกเย็นน่ากลัว <laughs> หลายครั้งมาแล้วเมื่อเขาได้ยินเสียงหัวเราะหล่อนเช่นนั้นเขาจะบอกว่าเขาไม่ชอบมันเสียเลย ทำไมเธอชอบหัวเราะอย่างนี้เรียมทำไมเหรอคะหล่อนย้อนถาม มันไม่ใช่เสียงหัวเราะที่ออกมาจากความจริงใจไม่ว่าจะขบขันหรือมีความพอใจอะไรแล้วยังไงอีกล่ะคะ มันเหมือนเธอแกล้งหัวเราะหรือหัวเราะออกมาจากความกระหายเลือดทำไมเมื่อตะกี้ฉันไปเคาะห้องเธอกำนันบอกว่าเธอสวดมนต์อะไรกันสวดมนต์ตั้งนานเป็นชั่วโมงก็ดิฉันนับถือพระเจ้า เขาเดินเข้ามาหาหล่อนเรียมเองไม่อาจอ่านสายตาของเขาว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรต่อหล่อนแน่ ในห้องนั้น เขากระซิบตรงกันข้ามกับห้องเรียมเรือนอีกฟากหนึ่ง ทำไมคะเสียงเรียมกระหืดกระหอบทำไมคุณเห็นอะไรเข้า ในห้องนั้นมีศพมีเครื่องเซ่น โอ้ หล่อนเกือบหัวเราะ คุณเป็นคนสมัยใหม่เห็นขนบธรรมเนียมประเพณีเก่าแก่บางอย่างกลายเป็นสิ่งน่ากลัวเกินไปแล้วมั้ง ฉันรู้เหมือนกันว่าบางแห่งบางบ้านหรือบางครอบครัวเมื่อผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือตายเขาอาจเก็บศพไว้ ค่ะค่ะ หล่อนพยักหน้าและพูดเร็วกว่าปกตินั่นเป็นศพของยายดิฉันเมื่อท่านอยู่ท่านเป็นที่นับถือของพวกเรามากท่านเป็นหมอแผนโบราณด้วยสิ่งที่อยู่ในห้องนั้นล้วนแล้วแต่เป็นสมบัติและสิ่งที่ท่านเคารพนับถือบางคราวท่านก็เหมือนหมอดูไม่มีใครรู้ว่าท่านรู้อนาคตของใครบางคนได้อย่างไรพวกบ้านนี้นับถือท่านมากเมื่อก่อนท่านจะเสียท่านบอกไว้อย่าเอาศพท่านไปไว้ที่อื่นท่านจะอยู่ที่นี่ต่อไปจะคอยคุ้มครองเราหากเราไม่ทำตามคำสั่งท่านพวกเราลูกหลานจะได้รับความวิบัติต่างๆเห็นไหมคะเราต้องทำตามคำสั่งท่านที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ เธอเคยเข้าไปในห้องนั้นเป็นเวลานานๆ หล่อนหัวเราะเสียงน่ากลัวอีกครั้ง เป็นอะไรไปคะเมื่อท่านยังมีชีวิตท่านรักดิฉันเสียยิ่งกว่าใครในโลกนี้ท่านไม่เคยเอ็ดไม่เคยว่าไม่เคยเฆี่ยนตีใครจะมาทำอะไรดิฉันก็ไม่ได้พ่อกับแม่เสียอีกเกือบจะว่าได้ยังไม่รักเท่าท่านรักดิฉันแม้ว่าท่านตายไปแล้วความรู้สึกของดิฉันเมื่อเข้าไปในห้องนั้นก็มีความอบอุ่นเหมือนท่านยังอยู่กับดิฉันรู้สึกเหมือนท่านคอยตักเตือนหรือให้พรพิเศษกับดิฉัน ตั้งแต่รู้ว่าห้องนั้นเป็นห้องศพทำให้ฉันเสียวคอหอยตลอดเวลา โอ้ยท่านตายมาหลายปีแล้วคุณเป็นลูกผู้ชายกลัวผีเหรอคะและท่านก็ไม่เคยปรากฏให้ใครเห็น <laughs> หล่อนหัวเราะอีกคราวนี้ดูไม่น่ากลัวหากแต่ว่ารื่นรม ว่าแต่คุณเถอะรู้หรือเปล่าหลังจากไปบ้านโน้นมาแล้วคุณมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากทีเดียว ฉันเหรอเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร คุณน่ะคิดว่าไม่มีใครรู้แต่ความจริงคุณเองก็ไม่รู้ตัวว่าคุณมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปคนที่เห็นคุณอยู่เสมอๆใกล้คุณมากๆหน่อยจึงจะรู้คุณอยากแต่งงานกับลูกสาวบ้านนั้นเหรอคะดิฉันจะบอกให้ว่าเดี๋ยวนี้ที่นั่นมีผู้หญิง2คนสาวทั้งคู่แต่อีกคนหนึ่งเหลวแล้วเพราะมีผัวและก่อนมีผัวอาจมีชู้รักมากมายก่ายกองท่าทางเขาบอกชัดทีเดียวแต่อีกคนยังสะพรั่งแม้อายุจะมากกว่า20สักหน่อยแต่ก็ไม่เรียกว่าสาวแก่ที่ว่าเป็นสาวก็คือยังไม่มีใครเกาะแกะเขาได้เลยคุณชอบเขามากไหมคะ เขาจะตอบออกมาตามความจริงใจของเขาไม่ได้แล้วก็ไม่มีชายใดจะตอบเช่นนั้นได้ ฉันไม่เคยสนใจคนเหล่านั้นเลยที่มีเรื่องครุ่นคิดคือต้องย้อนกลับไปพบคุณพ่อเสียทีเพื่อรายงานให้ท่านทราบว่าเราได้ทำอะไรไปแล้วบ้างมันคาราคาซังทั้งที่เรื่องไม่ยากเย็นอะไรเลยที่จะจัดการเรื่องที่ดินของตาแก่เพชรนั่น แล้วคุณก็ต้องกลับมาอีกกลับมารับดิฉันไม่ใช่เหรอคะ ชายหนุ่มเต็มไปด้วยความอึดอัดในความเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของเรียมผู้หญิงคนนี้มีอะไรประหลาดหลายอย่างบางคราวหล่อนทำให้เขากลัวบางคราวหล่อนทำให้เขารักอย่างเป็นบ้าคลั่งและบางคราวหล่อนทำให้เขาไม่อยากเฉียดเข้าใกล้แต่เขายอมรับว่าความพิศวาสที่เขาได้รับจากหล่อนทำให้เขาอยู่ในความฝันอันผาสุกแต่เขาไม่ชอบอยู่อย่างเดียวก็คือการผูกพัน ไม่มีปัญหาอะไรอีกละฉันต้องกลับมาดิฉันก็แน่ใจอย่างนั้นเหมือนกันถึงอย่างไรคุณก็คงต้องกลับมาแต่นี่นะคะดิฉันจะแนะนำอะไรให้หาทางแต่งงานเสียกับลูกสาวตาเพชรสิคะคุณนิวัฒน์คุณจะได้ทั้งที่ดินได้ผู้หญิงสวยแล้วก็ไม่มีเรื่องเดือดร้อนอะไรด้วยไม่ต้องเปลืองความคิดและเสี่ยง ฉันพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับไอพิชิตชัยเทวมิตรนั่นคนเดียวระวังให้ดีนะคะคนคนนั้นดิฉันรู้สึกว่าเขาคมอย่างมีดโกนหรือมากกว่าเสียด้วยซ้ำไปคุณต้องระวังให้ดีตั้งแต่เขามาที่นี่อยู่ที่นั่นยังไม่มีใครเอาชนะเขาได้อย่างจังๆเลยสักคนเดียวดูแต่สิงห์เป็นตัวอย่างสิงห์เป็นคนฉลาดดุร้ายเคยทำงานใหญ่มามากต่อมากแต่เมื่อมาพบเข้ากับคนคนนี้สิงห์ก็เหมือนลูกไก่ตัวหนึ่งเท่านั้นเสียท่าเขาอย่างยับเยินตัวเองต้องเคราะห์ร้ายสมุนก็ต้องเดือดร้อน เธอสรรเสริญเขามากทีเดียวอย่างนี้ไม่เรียกสรรเสริญหรอกคุณนิวัฒน์คุณยกตัวอย่างความผิดพลาดของคนเรามาจะเรียกความสรรเสริญได้อย่างไรที่ยกมาก็เพื่อบอกให้รู้ว่าคนเราและคนของขุนอารักษ์น่ะเสียท่าเข้ามาแล้วทั้งนั้นถ้าคุณคิดเล่นงานคนนั้นในวันข้างหน้าจะต้องทำอย่างฉลาดและรอบคอบให้มากนึกถึงความเสียหายของพวกเราที่ได้รับมาแต่ครั้งหลังด้วยถ้าไอ้หมอนั่นตายเรียมขัดขึ้นทันที คุณก็จะมีทางสะดวกมากยิ่งขึ้นที่จะเดินเข้าหาผู้หญิงสวยคนใดคนหนึ่ง ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นเรียมเสียงเขาค่อนข้างฉุนเฉียวเล็กน้อย มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนี่คะหล่อนเอียงคอมองหน้าเขาแล้วยิ้มอย่างยียวนทำไมไม่เห็นแปลกเลยผู้หญิงสวยๆใครก็ย่อมปรารถนาคุณก็เป็นชายหนุ่มก็ฉันมีเธออยู่ทั้งคนเธอให้ความสุขกับฉันสารพัดอย่างความสุขที่ฉันได้รับจากเธอฉันเชื่อว่ายากเหลือเกินที่จะได้รับจากคนอื่นอีกที่ฉันพูดหมายถึงงานของเราพิชิตชัยต้องตาย ระวังเสียงหล่อนแตกพลาก่อนที่คนคนนั้นจะตายหลายคนจะลำบากชะตาเขาแข็งเหลือเกิน ฉันสงสัยเรียมคงจะสนใจไอ้หมอนั่นมากทีเดียวใช่ไหม ความรู้สึกของนิวัฒน์ที่มีต่อพิชิตชัยเทวมิตรเป็นศัตรูอย่างร้ายแรงพอที่จะมุ่งร้ายหมายขวัญถึงแก่ชีวิตได้ทวียิ่งขึ้นในขั้นต้นทีเดียวแต่ก่อนที่เขาจะเหยียบย่างเข้ามาในหาดเจ้าเขาไม่เคยรู้สึกว่าพิชิตชัยเป็นคนที่มีความสำคัญอะไรเลยคำบอกเล่าของคนทั้งปวงยังความรู้สึกให้แก่เขาเพียงแต่ว่าคนเหล่านั้นสะดุ้งสะเทือนมากเกินไปในอันที่จะต่อสู้กับชายชาวกรุง เขามองไม่เห็นความยุ่งยากเขาคิดต่อไปว่าเพียงแค่ลูกมือขุนอารักษ์จะได้รับคำแนะนำจากเขายังแยบยลอีกนิดเดียวพิชิตชัยเทวมิตรก็จะไม่มีทะเบียนชีวิตในโลกนี้ นิวัฒน์บรรจงสุจริตจึงสำนึกตัวต่อมาว่าผิดพลาดไปถนัดเพราะการล่าชีวิตของพิชิตชัยเทวมิตรอย่างแบบรอบกัดของคนของเขารวมทั้งคนของกำนันพลอยไม่เคยประสบความสำเร็จแต่กลับเป็นผลร้ายแก่ฝ่ายของเขาอีกด้วยยิ่งกว่านั้นเมื่อมีคนอีกพวกหนึ่งบุกเข้ามาสังหารคนในบ้านกำนันพลอยอย่างเผาขนแม้ตัวกำนันพลอยเองก็หวิดดับด้วยมือปืนที่ดักลุมยิงอย่างห้าวหาญพิชิตชัยถูกนิวัฒน์เข้าใจว่ามือปืนเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นคนของพิชิตชัยทั้งสิ้นเขาอธิบายให้กำนันพลอยเชื่อถือหนักแน่นขึ้นว่า ไอ้หมอนั่นจะมีความรู้สึกเหมือนคนอื่นทั่วไปหรืออย่างเรานี่แหละที่คิดว่ามันหวังพึ่งอะไรตำรวจไม่ได้หรือว่าพึ่งได้ก็อาจจะล่าช้าอาจไม่สมความแค้นที่มันได้รับจากการกระทำของพวกเราหมามันตายมันได้รับบาดเจ็บบ้านมันพังลงเช่นนั้นมันก็คิดว่าจะจัดการของมันเองล้างแค้นด้วยมือมันเองและเมื่อข่าวว่าพี่มันตายมันมีเงินทองมากขึ้นที่แน่นอนก็คือมันไม่ได้เอาคนที่นี่มาล้างพวกเรามันเอานักเลงต่างถิ่นมาสังหารพวกเราอย่างที่ฉันว่านี่แหละมันแน่นอนนักที่กล่าวเช่นนี้ก็เนื่องมาแต่ว่าเห็นลายเสือมันแล้ว เมื่อกำนันพลอยได้ยินเช่นนั้นสมองอันฉับไวของแกก็มองเห็นช่องทางอันปลอดโปร่งอีกด้านหนึ่ง ลงว่าเป็นอย่างคุณว่าพวกเราชาวบ้านห้าเจ้าก็ต้องไหวตัวใครจะทนต่อไปได้ที่จะให้นักเลงต่างถิ่นมาแผงฤทธิ์ในอู่ข้าวอู่น้ำของเราผมจะบอกพวกบ้านเราให้หมดทุกตัวคนว่าเดี๋ยวนี้เราถูกนักเลงถิ่นอื่นเข้ามาเหยียบย่ำเข้าแล้วและใครเป็นคนชักนำเข้ามา นิวัฒน์เต็มไปด้วยความพอใจ อย่างนั้นก็วิเศษเลยพวกชาวบ้านที่เป็นกลางต่างพากันเจ็บแค้นใจพวกที่ไม่เอาเรื่องเอาราวกับใครจะต้องรู้สึกเครียดแค้นไปตามๆกันลงว่าชาวบ้านทุกหลังคาเรือนรู้สึกเป็นศัตรูกับคนคนนี้หมอก็อยู่ต่อไปไม่ได้เท่านั้นเอง แล้วไอ้แก่กับหลานสาวมันคุณคิดทำยังไง นี่เป็นงานใหญ่มากเท่าที่ฉันเฝ้ามองมาแต่แรกยิ่งรู้สึกว่ามันเป็นงานลำบากเราจะทำอะไรเป็นการหักโหมเสียทีเดียวหวังความสำเร็จบริบูรณ์คงไม่ได้ต้องค่อยๆทำไปผู้หญิงคนนั้นกับตาของหล่อนแต่เพียงสองคนไม่มีพิษสงอะไรที่แข็งข้ออยู่ได้ก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นเพราะไอ้นั่นยื่นมือเข้ามาอีกคนหนึ่งเท่านั้นอำนาจที่ร้ายแรงที่เราต้องทำลายก็คือสังหารพิชิตชัยความไอ้หมอนี่ลงได้เพียงคนเดียวตาแก่กับหลานแกก็ต้องแจวหากไม่แจวเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตเอาเลือดเนื้อเพียงแต่ลองควานเสียพักเดียวที่ไหนก็จะทนทานอยู่ต่อไปได้ไอ้คนที่บ้านแกอย่าไปคิดเลยมันจะจงรักภักดีขนาดถวายชีวิตให้แกทุกคนไปมันก็ต้องกินมันต้องอยู่มันต้องมีความผาสุกและปลอดภัยลงว่ามันรู้แน่ว่าไม่ปลอดภัยมันก็แจวเหมือนกันแกล่อยหลอคนมากเข้าแกก็ต้องหมดหนทางไอ้นั่นเอาไว้เป็นภาระหลังๆแต่ตอนนี้ต้องสังหารไอ้พิชิตชัยเสียก่อน แต่ความจริงที่ซ่อนเร้นอยู่ในความรู้สึกของนิวัฒน์อันเป็นมูลเหตุให้เขาเกิดความอาฆาตมาตร้ายในพิชิตชัยมากยิ่งขึ้นนั้นเขาไม่ได้ขยายออกมาให้ใครรู้เลย การที่ฉันทนาวางแผนการและสุภวรรณก็เห็นว่าไม่เป็นการเสียหายอะไรกลับจะเป็นทางสุขสงบก็คือการผูกไมตรีกับนิวัฒน์เสียเพราะฉันทนาคิดและเข้าใจว่านิวัฒน์เป็นลูกของราชาที่ดินได้รับการศึกษามีความมั่งคั่งเป็นคนหนุ่มซึ่งยากยิ่งที่คนหนุ่มในวัยนั้นจะมีฐานะอย่างนั้นจะเป็นคนใจคอคับแคบเห็นแก่ตัวในเรื่องเล็กน้อยถ้าหากผูกมิตรกันได้วิถีทางอันยุ่งยากก็คงสิ้นสุดลงได้ แต่นิวัฒน์มองความหลุกหลิกของฉันทนาด้วยความหมายอีกอย่างหนึ่งและมองสุภวรรณด้วยความรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง ข้อนั้นเกิดจากความแตกต่างของอุปนิสัยใจคอและความประพฤติของหญิงสาวทั้งสองซึ่งมีความงามไปคนละแบบฉันทนามีความหลุกหลิกพอที่จะทำให้ผู้ชายหนุ่มๆเข้าใจหล่อนได้ง่ายๆว่าหล่อนเป็นผู้มีความรักอย่างฟุ่มเฟือยแม้จะผ่านชายผู้สามีมาแล้วก็หาได้มีลักษณะของความบุบสลายหรือบอบช้ำแต่อย่างใดส่วนสุภวรรณเป็นผู้หญิงอีกแบบหนึ่งที่จะทำให้ผู้ชายมองเห็นคุณสมบัติอันเหมาะที่จะเลือกเอาเป็นคู่ชีวิต นิวัฒน์เป็นผู้ไม่เคยละเว้นหญิงใดไม่เคยเลือกหญิงใดไม่ว่าโสดสาวหรือมีผัวเป็นตัวเป็นตนด้านอื่นเขาเป็นคนตระหนี่ทีเหนียวแต่สำหรับผู้หญิงเขาเป็นอีกคนหนึ่ง การที่เขาเข้าไปในบ้านนั้นได้เพราะฉันทนาเป็นสายโยงความสัมพันธ์ครั้งต่อๆมาภายหลังที่กำนันพลอยโดนนักเลงดียิงเอาเกือบดับไปเขาได้พบพิชิตชัยพร้อมๆกับที่พิชิตชัยก็ทำตัวเป็นก้างขวางแผนการที่เขาวางเอาไว้ในอันที่จะสนิทสนมกับฉันทนาผู้เป็นคนง่ายสำหรับการสนิทสนมพิชิตชัยมองเขายังเข้าใจและทำให้รู้สึกว่าเขาไม่ได้ไว้เนื้อวางใจพิชิตชัยเลยทั้งที่เขาเองยังไม่มีสิทธิ์อะไรแม้แต่น้อยที่จะระแวงหรือหวงแหนสุภวรรณก็ตามแต่เขาก็ยังแสดงความรู้สึกเช่นนั้นขึ้นมาได้เมื่อเขาเห็นความสนิทสนมของพิชิตชัยกับสุภวรรณสายตาอันแหลมคมของเขาทำให้เกือบจะเข้าใจได้อย่างแน่นอนว่าหนุ่มสาวคู่นั้นสุภวรรณและพิชิตชัยมีความสัมพันธ์ของกันและกันเกินกว่าฐานะของผู้ช่วยเหลือหรือมิตรสหายเสียแล้ว ยิ่งคิดไปว่าบนเส้นทางไปสู่ความสำเร็จในอันที่จะได้หญิงคนใดคนหนึ่งในสองคนนั้นมาเป็นสมบัติของเขาต้องถูกขัดขวางหรือไม่ได้รับความสะดวกจากพิชิตชัยเทวมิตรทั้งสิ้นนี่เองจึงเป็นจุดใหญ่ที่เขาต้องการมืออีกมือหนึ่งมือนั้นคือมือปืนและปืนนั้นต้องเด็ดชีวิตพิชิตชัยให้มอดม้วยลงไป เขาจุดเพลิงแห่งความอาฆาตให้แก่กำนันพลอยเพื่อให้กำนันพลอยเป็นเครื่องมือของเขาในการไปปลุกระดมบรรดาชาวบ้านให้ลุกขึ้นเป็นศัตรูกับพิชิตชัยต่อไปเสียงของชาวบ้านจะต้องกระจายไปทั่วหาดเจ้าว่าเขาทำตัวเป็นศัตรูเขาทำให้พวกชาวบ้านไม่พอใจหากเขาต้องล้มตายไปด้วยมือปืนแม่นฉมังตำรวจต้องประสบความยุ่งยากยิ่งขึ้นเพราะต้องสืบสวนทวนความให้ได้ว่าพิชิตชัยเทวมิตรทำตัวเป็นที่เกลียดชังของชาวบ้านทั่วไปเขาอาจตายด้วยน้ำมือของใครก็ได้ที่เป็นคนจริงและเลือดร้อนการสืบสวนของเจ้าหน้าที่มีแต่ประสบความยุ่งยากและท้ายที่สุดก็จะจับมือใครดมไม่ได้กำนันพลอยหรือเขาก็จะลอยนวลอยู่อย่างเป็นสุข ยังมีอุปสรรคกีดขวางเส้นทางเขาอยู่อีกคนหนึ่ง เรียมบุคคลที่มีทั้งความลึกลับความอ่อนหวานที่อาจแปลเปลี่ยนเป็นยาพิษเมื่อไหร่ก็ได้หล่อนมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เขาสลัดหล่อนไม่ได้อย่างเด็ดขาดบางคราวหล่อนทำให้เขาเกิดความกลัวความเสียวสยองมันเกิดกับเขายังไม่มีปี่มีขลุ่ยและบางคราวหล่อนก็เหมือนสาวบริสุทธิ์ผู้ไร้เดียงสาแต่ทุกคราวไปที่เขาได้ร่วมสนิทพิศวาสกับหล่อนเขาได้รับความซาบซึ้งตรึงใจจากหล่อนอย่างจารไนไม่ถูกแต่เมื่อยามใดที่มีความกล้าวกระด้างดวงตาวาววามเต็มไปด้วยความลับเมื่อนั้นเขาก็จะเกิดกลัวหรือรู้สึกขนพองสยองเกล้าขึ้นมา และด้วยบุคลิกลักษณะอันประหลาดที่มีในตัวของเรียมนี่เองที่ทำให้นิวัฒน์บรรจงสุจริตถึงกับต้องเก็บงำแผนการของเขาไว้อย่างมิดชิดเขาไม่ยอมให้เรียมเกิดความสงสัยใดๆว่าเขาไปที่บ้านในเพชรผู้ฉลาดด้วยความมุ่งหมายอย่างใดนอกจากจะอำพรางความจริงโดยแสดงให้หล่อนเข้าใจว่าการที่เขาไปบ้านนั้นเพื่อให้แผนการของเขานั้นแยบยลยิ่งขึ้น แต่หลายครั้งเขากลับต้องฉุกคิดเมื่อเอ่ยถึงการสังหารพิชิตชัยหล่อนจะต้องพูดกับเขาทำนองเตือนด้วยซุ้มเสียงจริงจังและเขายังไม่อาจเข้าใจน้ำเสียงนั้นให้แน่ชัดลงไป ระวังคนคนนั้นบางทีก็ไม่น่ากลัวแต่หากว่าใครไปคิดร้ายกับเขาเข้าจะน่ากลัวมากชะตาเขาแข็งเหลือเกินระวังตัวให้ดีนะคุณน่ะ ทั้งที่นิวัฒน์โยนความผิดของคนแปลกหน้าที่บุกเข้ายิงกำนันพลอยชนิดเกือบเผาขนให้เป็นการกระทำของพิชิตชัยเทวมิตรแล้วแต่นั่นก็เป็นเพียงแผนการอันหนึ่งเท่านั้นแต่ใจจริงเขากลับยุ่งยากสับสนไปด้วยความสงสัยและลังเลเพราะเขาย่อมประจักษ์แก่ใจเขาดีว่าคนเหล่านั้นเป็นศัตรูอีกกลุ่มหนึ่งต่างหากไม่ใช่พิชิตชัยเทวมิตรและเขาก็มีเรื่องยุ่งยากใจในกรณีนี้อยู่เป็นอันมากเพราะดูแล้วมันลึกลับจริงๆขณะนั้นเองมีข่าวร้ายอุบัติขึ้นและกำนันพลอยก็เป็นคนแรกที่ได้รับข่าวนั้นพร้อมกันนั้นก็รู้สึกได้ทันทีว่าชะตากรรมของคนคนหนึ่งกับพวกพ้องของเขาทำให้เขี้ยวเล็บของแกสิ้นความแหลมและคมไปเกือบไม่มีเหลือ